พามาชมพริกสีแดงแดง พริกแดงสวยมากเลย ไม่อยากจะเด็ดเลย ไม่อยากเด็ดเลยอ่ะสวยมากเลยนะเนี่ย จ้ะ ไม่เด็ดดีมั้ง เก็บไว้เนาะ <laughs> ไว้ชม <laughs> สวยๆ วันนี้อากาศเย็นนะ มาจะติดติดไฟตรงระเบียงเพิ่มอีกก็ยังยังไม่เสร็จสักทีไง ลมมันแรงด้วยเมื่อเช้าก็เลย มานั่ง จะเก็บพริกไงเก็บพริก ไม่ Thai chili นะ เดี๋ยวซูมซูมซูมให้ดู นี่ แดงแดงเต็มเลย แดงเต็มต้นเลย แดงเต็มต้นเลยล่ะ สวยมากเลยนะ เนี่ยพริกพริกขี้หนูไทยแต่แต่ มันเม็ดป้อมๆนะเม็ดป้อมๆเหมือน มันลูกผสมเปล่าไม่รู้นะมันเขาบอกว่า พริกขี้หนูไทยแต่ พริกขี้หนูไทยมันจะเม็ดยาวๆเรียวๆเนาะ เล็กๆแต่นี้มันลูก ลูกป้อมๆไง ลูกป้อมๆ มันสวยดีนะอยู่อยู่บนต้นมันสวยดีเนาะ แดงฉ่ำเลยสวยมากเลยเนี่ย อ้าว หมวกก็แดงเสื้อข้างในก็แดงพริกก็แดง เออเพิ่งเพิ่งมอง <laughs> เพิ่งมองว่าหมวกตัวเองสีแดงแล้วก็เสื้อข้างในก็สีแดง เออ เนี่ยลองโฟกัสตรงนี้ นี่ ดูพริก ว่าจะเด็ดเดี๋ยว แต่ก็อยากจะเอาไว้ชมไงไม่อยากเด็ดมันไง ปลูกไว้เนี่ย เก็บเม็ดเม็ดมันไว้เพาะปลูกต่อ Chili garden อากาศเริ่มหนาวไงถ้าถ้าไม่เด็ดก็เดี๋ยวมันก็ เหี่ยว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 เฉา ใช่ไหม นั่นแหละ ก็เดี๋ยวเก็บ